สวัสดีครับเพื่อนๆ องค์นี้ก็เป็นองค์ พระสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าองค์มันจะ สีขาวนะครับ แต่องค์เนี้ยผมยังไม่รีวิวนะครับ ผมจะไปรีวิวอีกองค์นึง แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่านี่เกศบัวตูม พิมพ์ลึกเลยนะครับ นี่ครับ ลึกเลยนะครับ เนี่ยเป็นต้นแบบของผมองค์นี้ แต่ผมมาเจออีกองค์นึง ที่ไม่ไม่คล้ายอย่างนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ เกศบัวตูมอีกองค์หนึ่ง เอามาแล้ว นี่ครับ องค์นี้ครับ ขาวไหมครับ ขาวจ้วกเลยเห็นไหมครับ แล้วพิมพ์ก็ตื้นกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง องค์เนี้ย องค์ขาวเนี่ยนะครับว่า มันเป็นมายังไง คือ องค์ขาวองค์เนี้ยผมดู นานสองนานเลยครับ กว่าจะ ได้มานี้เกือบคิดว่าเก๊แล้วนะครับ นี่ครับดูครับ พิมพ์องค์ตื้นเลยนะครับ นี่เป็นเกศบัวตูมนะครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนซอกอะไรตื้นหมดเลยนะครับ เส้น อ่า เส้นชายจีวรนี่เห็นไหมครับ ก็เห็นแต่เห็นลางๆ ตื้นเหมือนกันนะครับ อืม ไม่แน่ใจกันตอนนั้น คือไม่เคย ไม่เคยเห็นเนื้อแบบนี้ นะครับ ช่วงนั้นก็เลยไม่แน่ใจ เพราะอะไรนะครับ เพราะเนื้อเนี้ยเป็นเนื้อที่ เนื้อปูนขับ ขับออกมาเคลือบผิวพระเลยนะครับ ทำให้ อ่า เส้นต่างๆเนี่ยตื้นขึ้นมา นี่ครับ อ่า ขอบข้างเนี่ย ขอบข้างจะเหลือขอบกระจกทั้งสี่ด้านเลยนะครับ องค์นี้ คือเกศบัวตูม แต่เกศบัวตูม <laughs> ใหญ่นะครับ เกศบัวตูมใหญ่มากเลย คือ สูงสามสาเอ่อสาม สาม สามจุดเจ็ดเซนได้ครับ องค์นี้ เพราะเหลือขอบกระจกไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งสี่ด้านเลย หรือที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนาอย่างนั้นนะครับ อ่า เราลงมาดูข้างล่างครับ อ๋อ นี่ก็เห็น <coughs> เงาเงาข้างล่างที่ฐานเขียงเห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆนั่นนะครับ ก็เหล็กไหลนะครับ องค์นี้ ถ้าไม่คุ้นตานี้ดูยากมากครับ เพราะมันจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสังขยา แต่ขาวๆ เนื้อ เนื้อองค์พระจะ ขึ้นมาปิดปกคลุมพวก อืม พวกไอ้พวกมวลสารต่างๆเลยนะครับ เลยทำให้แบบเห็นมวลสารได้ น้อยแต่ แต่ก็ยังพอเห็นเป็นรูๆอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้องค์พระแบบ พวก เส้นซุ้มหรือว่าซอกรักแร้อะไรเนี่ยดูตื้นขึ้นมาเลยนะครับนี่ดูปูนนี่งอกออกมา เนี่ยครับมันมาเบิ้ลข้างๆทั้งฐานหมอนฐานเขียงที่เห็นไหมครับข้างๆเนี้ย เนี่ย มันก็แบบ ปูนเนื้อปูนมันงอกออกมาครับ ทำให้เราดูยากมาก ผมว่า ตอนแรก คิดว่าเก๊แล้วละครับไม่ คือสองจิตสองใจเลยละครับ เพราะไม่เคยเห็นเนื้อแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้องอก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 มา งอกงอกมาเลยครับ <coughs> เนี่ยครับดูครับ ไม่ชัด เห็นไหมครับ คือเนื้อปูนมันมาออกมาปิด ความคมของเส้น อ่านี่คือมวลสาร ไอ้ไอ้นี้เป็นน้ำปูนอยู่ข้างในนะครับไม่รู้ว่าเป็นผงวิเศษหรือเปล่า จุดสามสองจุดเนี้ย เพราะ ปูนมันจะเข้ามาปิด หมดเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็น เล็กๆนั่นก็ เศษพระกำแพงซุ้มกอ น่ะดูหินเขียวเลยครับโดนปิดซะเกือบมิดเลยครับน่าหินเขียวอยู่ข้างในนะฮะ อืม เพราะองค์ที่ผมดูเส้นนิสินธนะอะไรคมกิ๊บเลยนะครับแต่องค์นี้โอ้โหโดนน้ำ โดนปูนคายตัวออกมาปกคลุมปิด ผิวพระเนี่ยทำให้แบบ เนื้อผ้าก็ดูนะครับเหมือนสังขยาบุ๊บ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 อย่างนี้เลยครับ อืมเอาดูด้านหลังบ้างครับ อ่าเห็นเศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับ เห็นเศษพระกำแพงซุ้มกอโดยทั่วไปแล้วก็ มีก้านธูปไอ้จุดดำๆเนี่ยมันสันนิษฐานก็คือก้านธูปบ้างหรือไม่ก็เป็นพวก บล็อก เก่าแล้วท่านเอามาเผาเป็นส่วนผสมของ Phra Somdej ด้วย ให้มันเป็นผงเล็กๆเป็น เป็นส่วนผสม Phra Somdej ด้วยเนี่ยครับ เพราะท่านก็ถือว่า บล็อกที่ทำพระเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสวด ทำคาถาไว้เยอะนะครับแน่ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับท่าน สมเด็จโตท่านพิถีพิถันเรื่องการสร้างพระมากนะครับ นี่ก็เสร็จพระกำแพงซุ้มกอเห็นชัดครับแต่เห็นไหมครับจะมีน้ำปูนจะเข้าไปปิดผิวมันอยู่นั่นแหละ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็น ศิลาธิคุณก้อนศิลาธิคุณนะฮะ นี่ศิลาธิคุณนะครับเห็นอยู่ครับ ก็ให้เพื่อนๆลองดูเนื้อนี้นะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนก็ อย่าหาว่าเก๊นะครับมีนะครับ เดี๋ยว สุกนี่ก็มวลสารที่ผมไม่แน่ใจอะไรนะครับ แต่มันก็จะโผล่ๆออกมา เป็นเกศบัวตูมสวยงาม เป็นเนื้อที่สวยนะครับ คือต้องส่องครับ ถ้าดูตาเปล่างี้ <laughs> ดูแบบ เอามาวางดูเฉยๆนี้ไม่ได้ส่อง สิบเอ็กซ์ นี้ เก๋ไปเลยครับ นี่ก็เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ ดูรูปทรงองค์นี้แล้วน่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ สมเด็จเกศบัวตูมเนี่ย ดูขอบข้างเนี่ยครับ ดูการงอกของปูนออกมาเลยครับ เนี่ย เห็นก้อนศิลาที่คุณแล้ว เออ พอใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ร้อยเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับเนี่ยองค์นี้ มันก็เลยทำปฏิกิริยาแล้วเป็นเนื้อเป็นเนื้อที่น้ำปูนออกมาเยอะด้วย คุมผิวพระหมดเลย ดูอีกข้างครับ Phra Somdej นี้ก็ต้องดูทั้งสี่มุม เพื่อที่จะหามวลสารอีก ดูการงอกของ องค์นี้ไม่ได้ใส่กรอบอะไร เพราะงั้นมันจะงอกตามปกติเลย อืมมันจะปุ๊บปั๊บไม่มีอะไรมาบีบมันนะครับขอบข้าง อืมเห็น เห็นศิลาที่คุณเห็น เศษพระกำแพงตุ้มกอส้มๆศิลาที่คุณนี่ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วย ซับสไครบ์ นะครับ ที่กดติดตามมาแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลย มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มี Phra Somdej กันทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นพระที่ดี ประวัติการสร้างมวลสารอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้มีแล้วก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการที่เราจะ จูนยังไงให้เข้ากับ Phra Somdej นะครับ มี Phra Somdej แล้วเราต้องรวยด้วยนะฮะ มีเงินใช้ด้วย มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะบางทีถ้าเรามี Phra Somdej แล้วเรายังปฏิบัติไม่ดีแบบไปพูดจาที่ ไม่ดี หรือว่าคิดแต่ในแง่ลบคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี ก็ไม่ได้นะครับ เราต้องจูนแล้วเรา อยากจะมีอะไรเราต้องจูนให้กับท่านนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้คำว่าขออะไรนะครับ แต่เราต้องจูนความคิดเข้าไป แล้วท่านก็จะสนับสนุนเราครับ หากเพื่อนๆชอบ Phra Somdej นะครับ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีมันนี่ใช้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ